วัดพระวรราชาทินัดดามา
ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญวัตถุมงคลหลวงพ่อเณร รุ่นเจริญพร พระภาวนามังคลาจารย์ วิด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระวรราชาทินัดดามาตุ ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ณ วัดพระวรราชาทินัดดามาตุ ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ร้อยโทวรวุฒิคมด้วย หมายเลขโทรศัพท์ 082 614 6662 082 614 9996
ปล่อยวางสร้างความดีกายใจวจีที่ร่มเย็น หลวงพ่อเณรผู้เป็นร่มโพธรรม เปี่ยมศรัทธาบารมีสร้างถิ่นนี้ไม่ให้ดับสูญกลางคุณเขาเมืองเพชรบูรณ์สีเทพตำนาน ดังแสงธรรมแห่งปัญญาช่วยนำพา ส่องทางเนรมิตด้วยจิตสรรสร้างคงความเมตตา